สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในปี 2565 มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ในปีนี้นะคะ มีดาวรายปีเนี่ยยกย้ายถึง 3 ดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวราหู ดาวมฤตยู แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลนะคะ กับ แต่ละลัคนาราศีไม่เหมือนกัน ทีนี้ดาวใหญ่3ดวงนี้นะคะ จะส่งผลถึงคนลัคนาราศีตุลพอสมควร เนื่องจากว่าดวงดาวใหญ่เนี่ยจะยกย้ายมาเล็งลัคนาคนลัคนาราศีตุลนะคะ มาดูดวงแรกเลยนะคะ ก็คือ ดาวราหูนะคะ ดาวราหูเนี่ยปัจจุบันอยู่ในช่องมรณะของลัคนาราศีตุลเนี่ย ปกติราหูคือความวุ่นวาย คือความปั่นป่วน คือสาย dark อะอยู่ไม่ถึงลัคนาดีแล้วนะคะ แต่ว่าพอวันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงเนี่ย ดาวราหูจะย้ายราศีนะคะ จากราศีพฤษภคือช่องมรณะของคุณเนี่ย มาเล็งลัคนา เรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทตามหลักโหราศาสตร์นะคะ การที่ดาวราหูเข้ามาอยู่ในช่องปัตตนิช่องคู่ครองของคุณนะคะ กฎเกณฑ์พินทุบาทก็คือมันจะทำให้เรามีความวุ่นวายยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องของคนรักหรือเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ โดยเฉพาะคนรักที่มาจากแบบกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย ความรักครั้งใหม่ หรือความรักที่ คนรักที่มีอายุเด็กกว่านะคะ หรือว่าหุ้นส่วนของเรานะคะที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ ก็อาจจะนำปัญหามาให้นะคะ ซึ่งการที่ดาวราหูย้ายมาครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะตามหลักโหราศาสตร์แจ้งว่า มันจะไม่ค่อยดีนะคะ เป็นเกณฑ์พินทุบาท แต่รู้หรือไม่ว่าบางคนชอบนะ บางคนเนี่ยจะชอบเลยจากการที่ดาวราหูย้ายมาเล็งลัคนาครั้งนี้ ใครล่ะที่จะเหมาะสมกับการที่ดาวราหูย้ายมา ก็คือนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวราหูนะคะ เพราะว่า สามดวงนะคะ ดาวเสาร์ ดาวจันทร์ ดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพลกับดาวพระราหูนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวราหูย้ายมาเล็งลัคนาในครั้งนี้ มันเป็นความรู้สึกว่า มันก็วุ่นวายนะ เรื่องหุ้นส่วนเรา เรื่องคู่ครองเรา แต่รับได้ไง เพราะว่าการที่เขามาในครั้งนี้ถึงมันจะวุ่น แต่เขาอาจจะทำให้เรายิ่งใหญ่ขึ้น ถึงมันอาจจะวุ่นนะ แต่แบบเราก็ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ถึงมันอาจจะวุ่น หรือมันมีการปะทะ มีคารมกันเกิดขึ้น แต่เราก็รู้สึกว่า มันก็ได้ประโยชน์อะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือดาวที่สัมพันธ์เป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลกับดาวพระราหูนะคะ การมาครั้งนี้จึงให้คุณ รวมถึงคนที่มีดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวราหูนะคะ คุณก็จะสมใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะรออะไรมาก็ตาม ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องคู่หรือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรก็ตาม ดาวราหูย้ายมา 30 มีนาถึง 16 ตุลา66 เนี่ย คุณจะสมใจในสิ่งที่คุณตั้งหวังไว้ ราหูเนี่ยจะมาอยู่ในช่องเนี้ย โอ้โห กี่ปีอ่ะ18ปีรอบทีนึงอ่ะนะคะก็จะส่งผลให้คุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะคะแล้วก็ดาวราหูก็ยังได้ตำแหน่งอีกนะคะคือได้ตำแหน่งเทวีโชค นะคะได้ตำแหน่งยงยศนะคะแล้วก็อยู่ในราศีธาตุไฟคือลมกับไฟมันก็ยิ่งกระพือให้แบบ โอ้โหแบบได้โชคเยอะเลยอันนี้คือกรณีถ้าเกิดว่าคุณเป็นดาวเสาร์ดาวประจำตัวนะเป็นดาวเสาร์ดาวราหูดาวจันทร์หรือว่าดาวอังคาร เราจะรู้ดาวประจำตัวได้ยังไงอันนี้คือต้องผูกดวงค่ะต้องผูกดวงต้องมีเวลาเกิดเราถึงจะทราบนะคะว่าคุณดาวประจำตัวคุณจริงๆอ่ะคืออะไรกันแน่นะคะทีนี้ใครล่ะที่แบบจะเสียหายมากๆในการที่ดาวราหูย้ายมา เล็งลัคนาในครั้งนี้นะคะอันดับแรกเลยคือดาวอาทิตย์ อันนี้เสียหายเยอะมากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือดาวมฤตยูอ่ะทับตัวเองอยู่ละ มฤตยูทับอาทิตย์เนี่ยมฤตยูคือสูญญากาศอ่ะอาทิตย์คือแสงสว่างอ่ะมันทับกันคือเราก็จะไม่มีไฟอยู่แล้วไม่มีแสงบางคนอ่ะอาจจะแบบมีโรคภัยไข้เจ็บ ถึงตัวหรือคู่ครองเราอาจจะป่วยหรือเราอาจจะป่วยมีปัญหานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนหรือเรื่องของตัวเองมานานละพอดาวมฤตยูย้ายออกอ้าวราหูเข้ามาอีกนะคะราหูกับอาทิตย์นี่เป็นคู่ศัตรูกันแบบจริงจังเลยอ่ะคือคราดอ่ะ ทำให้เรามืดอ่ะราหูอมพระอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้เรามืดดับแสงไปเลยซึ่งคนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์นี่น่าห่วงมากๆเลยนะเนื่องจากว่าเจอ คู่ศัตรูอ่ะจังๆไม่ว่าจะเป็นมฤตยูหรือราหูก็ตามมันเป็นเรื่องของแบบอาทิตย์คือชีวิตอ่ะ อาทิตย์คือผู้นำอ่ะอาทิตย์คือยศศักดิ์หลักฐานบ้านช่อง บางคน มีปัญหาเลยนะเรื่องสุขภาพ อาทิตย์คือชีวิตนะถึงชีวิตก็เป็นไปได้บางคนนะคะเสียการเสียงานงานแบบพังระเนระนาดบางคนเสียบ้านเสียหลักฐานครอบครัว อันนี้เรื่องใหญ่นะคะก็จะต้องแบบ ต้องผูกดวงอ่ะจะได้ดูว่าเอ้ย เราเป็นดาวอาทิตย์หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเราเป็นดาวอาทิตย์ก็อาจจะต้องแบบหาทางทำบุญแก้ไขดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันดีขึ้นหรือว่า เตรียมพร้อมเตรียมแผนนะคะที่จะรองรับเรื่องของดาว ราหูที่จะมาเกิดคราดกับตัวเรา อีกดวงหนึ่งคือดาวพุธนะ ดาวพุธการที่ดาวราหูมาครั้งนี้นะคะคุณไม่ควรมีคู่คุณไม่ควรมีหุ้นส่วน นะคะคุณไม่ควรเล่นหุ้นนะคะเพราะว่า คุณอาจจะหมดตัวได้ นะคะเพราะว่าดาวราหูจะมาปล้นคุณเลยอ่ะหมดเนื้อหมดตัวได้ทีเดียวนะคะแต่ยังไม่เจ็บปวดเท่ากับดาวอาทิตย์แหละอันนั้นคือแบบยศศักดิ์หลักฐานอ่ะหมดไปนะคะทีนี้อีกดวงหนึ่งนะคะ คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสกับดาวราหูเนี่ยนะคะเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะคะถ้าเกิดใครมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสอันนี้ต้องระวังเลยเรื่องของคดีความ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วแบบเราเป็นคนถูกอ่ะ อยู่ดีใครไม่รู้มาหาเรื่องเราอะไรเงี้ยก็ต้องต่อสู้ไปนะเรื่องคดีความนี้ก็ยาวๆไปนะคะจนถึง16ตุลาคม66นะคะก็มันเป็นกระแสดวงดาวเนาะเพราะว่าดาวอยู่ทีก็คือปีครึ่งนะคะของสำหรับดาวราหูนะคะ ทีนี้มาดู ดาวมฤตยูนะมฤตยูเนี่ยจริงๆเล็งลัคนาของคนราศีตุลเนี่ยนะคะมาตั้งแต่6มีนา59อยู่จริงๆเนี่ยต้องอยู่ไปจนถึง8มีนา66แต่บังเอิญปีนี้ ดาวมฤตยูอ่ะเขาจะแวะไปที่ช่องลัคนาราศีพฤษภ ชั่วคราวนะคะก็คือช่วงระหว่างประมาณกรกฎาถึงพฤศจิกาชั่วคราวนะไม่ใช่การย้ายจริงนะเหมือนแบบ แวะไปข้างบ้านอะอารมณ์ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น มฤตยูคือความอาเพศความตายนะคะเคยอยู่ในช่องปัตตนิคู่ครองของเราเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าดาวหลายดวงก็อาจจะเสียหายเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวมฤตยูแหละนะเพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวดวงใหญ่ปกติแล้วทุกดวงเวลามีดาวมฤตยูมาถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีความสะเทือนอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามฤตยูคือความอาเพศความตายความเรื้อรังความเจ็บป่วยความเสียหาย เดี๋ยวเขาจะออกไปละนะคะเขาจะออกไปละช่วงกรกฎาคมถึง30พฤศจิกายนนะคะก็จะมีดาวราหูมาแทนที่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความอาเพศความเจ็บความป่วยความตายความเสียหายความพังทลายที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณน่ะก็จะเรียกว่าพักเบรกนะคะแต่กลาย แต่เป็นดาวพระราหูจะเข้ามาแทนที่นะในช่วง30มีนาคมที่จะถึงกลายเป็นความวุ่นวายอลเวงเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนบางคนวุ่นแล้วดีบางคนวุ่นแล้วไม่ดีตามที่ได้ทำนายไป ช่วงต้นชั่วโมงนะคะ ทีนี้มาดูดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้ยกย้ายนะดาวเสาร์อยู่ในช่องพันธุนะคะพันธุแปลว่าเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานของ บางคนนะคะ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในช่องนี้มาตั้งนานละนะตั้งแต่7ธันวาคม63จะอยู่ไปจนถึงประมาณ1มีนา66ในปีนี้ดาวเสาร์ที่อยู่ในช่องนี้ก็จะเดินโคจรเป็นปกติและผิดปกติเป็นช่วงๆเวลาที่ดาวเสาร์เดินเป็นปกติเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องงานคุณก็จะรู้สึกว่ามันเดินหน้านะคะแต่พอเขาเดินผิดปกติมันก็จะกลายเป็นว่าอ้าวไหนบอกว่าเดินหน้าไงกลับมาเริ่มต้นจุดเดิมใหม่นะคะทีนี้ต้องมาดูค่ะว่าดาวเสาร์เนี่ยจะมีการเดินผิดปกติเนี่ยในช่วงระหว่างประมาณ7มิถุนาถึง10ตุลาเขาเรียกว่าเดินถอยหลัง นะคะในช่วง7มิถุนาถึง10ตุลาเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหาบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์เรื่องงานเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยของแม่นะคะหรือว่าเรื่องปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดอยากจะลงทุนอะไรนะคะคุณอาจจะเดินหน้าได้นะคะในช่วงต้นปีอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะริเริ่มทำอะไรในช่วงประมาณเดือนมิถุนาคุณอาจจะต้องพับโครงการไปก่อนนะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมีทรายที่ดีอะคือมันดูทุกอย่างมันปลอดโปร่งแล้วแต่เอาจริงๆแล้วพอเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยก็จะเดินถอยหลังนะคะซึ่งสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านงานของคนลัคนาราศีตุลนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์คือพวกอสังหาริมทรัพย์พวกกสิกรรม พวกเนี้ยพวกโครงสร้างพวกอิฐหินดินปูนนะคะหรืองานแมสงานรากหญ้าพวกเนี้ยต้นปีอะดีมากเลยนะแต่ว่า7มิถุนาไปแล้วเนี่ยดาวก็จะเดินถอยหลังอีกนะคะซึ่งดาวเสาร์เนี้ยจะเดินหน้าอีกทีนึงก็คือต้องเป็นเดือนตุลาเลยนะคะ11ตุลาคมเพราะฉะนั้นการงานบ้านครอบครัวความมั่นคงอสังหาริมทรัพย์ เป็นจังหวะที่ดีแค่ ช่วงนี้จนถึง6มิถุนาและอีกช่วงหนึ่งก็คือ11ตุลา ไปจนถึงปลายปีนะคะแค่2ช่วงนี้เท่านั้นนะคุณก็จะได้วางแผนในการทำงานถูกนะคะทีนี้ในช่วงที่ระหว่างดาวเสาร์เดินผิดปกติคือเดินถอยหลังเนี่ย ก็แนะนำนะคะว่าคุณอาจจะมีการแบบเรโนเวทบ้านไปเลยนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการทำงานคือให้มันมีความผิดปกติไงมันก็จะได้ไม่ส่งผลกระทบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเราหรือเรื่องของครอบครัวเรามากนะคะมันก็จะไปส่งผลกระทบเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะเปลี่ยนแปลงแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ7มิถุนาถึง10ตุลาซ่อมบ้านซ่อมรถไป เชนเกี่ยวกับเรื่องงานไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ อยู่ในตำแหน่งช่องปุตตะแปลว่าคุณมีโอกาสนะคะในเรื่อง ของการทำอะไรใหม่ๆอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกน้องลูกหลานบริวารบางคนอาจจะมีลูกบางคนอาจจะมีการเรียนการศึกษาในลักษณะใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะดาวพฤหัสตอนนี้ถือว่าให้คุณนะคะกับคนลัคนาราศีตุลนะคะได้ทั้งปฐุมเกณฑ์ด้วยแต่ดาวพฤหัสดวงนี้จะอยู่ในช่องดีเนี้ยนะคะถึงแค่วันที่7เมษาหลังจากนั้นแล้วดาวพฤหัสจะย้ายราศีนะคะไปอยู่ในช่องอริ อ้าวพฤหัสเป็นอรินะคะก็คือ ช่วงแรกเอาเป็นว่าเหมือนช่วงแรกเราอาจจะแบบได้โอกาสการทำงาน ได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทุกอย่างดูมันแบบจะดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอประมาณ8เมษาพอดาวพฤหัสย้ายอย่างเงี้ยนะคะผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ช่วยเหลือคุณแล้วก็ได้นะคะผู้ใหญ่อาจจะไปเป็นแบบ ศัตรูของเรานะคะหรือว่ามีความเจ็บไข้ได้ป่วยกับผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะหรือว่า สังคมหรือว่าพี่น้องกลายมาเป็นศัตรูของเราแล้วก็ได้นะคะเพราะประกอบกับช่วงนั้นน่ะดาวในช่องพันธุที่แปลว่าครอบครัวก็เดินถอยหลังอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ดาวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องก็ไปอยู่ในช่องอริอะไรเงี้ยก็ถือว่าอาจจะมีปัญหาครอบครัวการงานสังคมเกิดขึ้นได้นะคะตอนที่ดาวยกย้ายราศีนะที่เห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะตอนที่มีดาวแบบยกย้ายเยอะแยะอ่ะคือตอนช่วงระหว่างกรกฎาเนี่ยดาวมฤตยูก็ย้ายใช่ไหมคะดาวเสาร์ก็เริ่มแบบว่าถอยหลังดาวพฤหัสก็ย้ายอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ทีนี้ก็จะต้องระวังว่าพอช่วงที่ดาวพฤหัสยกย้ายไปอยู่ในช่องอรินะคะก็ ผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยแล้วอาจจะมีปัญหากับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเรานะคะเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็อาจจะมาเป็นศัตรูเราถ้าเรารู้แล้วว่าดาวพฤหัสนะคะเขาจะส่งผลไม่ดีกับเรานะคะใครที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราใครที่เป็นครูบาอาจารย์เราก็พยายามอย่าไปหาเรื่องเขานะคะแต่ทีนี้ในช่องคำว่าอรินะคะก็อาจจะเป็นเกณฑ์มีหนี้ก็ได้นะคะอริคือหนี้สินเหมือนกันนะคะบางคนก็อาจถ้าเกิดว่าคนที่มีพื้นฐานดวงดีอย่างที่บอกว่าเป็นดาวเสาร์ดาวราหูดาวจันทร์ดาวอังคารคุณอาจจะมีเกณฑ์แบบได้โชคใหญ่อะไรบางอย่างแล้วคุณก็เลยแบบมีหนี้ไงคืออาจจะแบบซื้อบ้านได้แล้วก็แบบมีหนี้อะไรเงี้ยหรือได้ทำกิจการงานใหม่แล้วก็แบบกู้มาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยหนี้เนี่ยก็จะเป็นผลดีแต่บางคนที่ดวงไม่ดีอ่ะก็กลายเป็นว่าเรามีอุปสรรคมีปัญหามีศัตรูนะคะมีการแบบ บ้านครอบครัวแบบเสียหายอ่ะแบบผู้ใหญ่ในบ้านก็แบบเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเราก็เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแล้วอ่ะดาวประจำตัวเราอ่ะคืออะไรการมาของดวงดาวต่างๆเหล่านี้ตกลงมันดีหรือเสียกันแน่อันนี้ก็จะต้องผูกดวงออกมานะคะแต่ overall ก็ทำนายเป็นในเชิงนี้แล้วกันนะคะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ว่าดูดวงส่วนตัว599บาท30นาที 1,000 บาท60นาทีใครอยากรู้ว่าดาวประจำตัวคุณคืออะไรนะคะแล้วศักยภาพ ที่อยู่ในตัวคุณคืออะไรกันแน่นะคะค้นหาดาวประจำตัวนะคะ299บาทต่อ1ดวงรับเป็นคลิปเสียงคำทำนายนะคะ15นาทีค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ